สวัสดีค่ะ พบกับธัญญาผ้าฝ้ายนะวันนี้นะคะธัญญาก็จะมาเปิดงานเสื้อยืด ecoprint สูตร dark tone นะคะ อันนี้แบบห่มสีนะ อันนี้ห่มด้วยน้ำต้มจากเปลือกตะบูนนะคะ เป็นสูตรดีเกลือฝรั่งนะคะ แล้วก็ห่มด้วยน้ำต้มเปลือกตะบูน แต่ว่าเราใช้โทนสีมืดจากการใช้สนิมเหล็กมาช่วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบว่าแปลก ปกติจะเป็นโทนน้ำตาลนะ แต่รอบนี้จะเป็นโทนมืดนะคะ เพราะว่าเราใช้สูตร dark tone เนาะนะคะก็ทดลองทำแต่ว่างานจะออกมาเป็นเช่นไรเรามาเปิดดูใบไม้ไปพร้อมๆกันจากใบไม้สีเขียวนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาแกะดูโอ้โหใบลำไย <laughs> มืดมาเลยนะคะใบลำไยเดี๋ยวดูตอนผ้าแห้งนะเวลาเขาโดนอากาศเขาจะเปลี่ยนสีอีกนะส่วนอันนี้ที่แกะออกมาพร้อมกับผ้าห่มแล้วจะเป็นใบสายหยุดเออส้มสุกนะใบส้มสุกส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบแคนานะคะอันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นส่วนใบนี้ก็จะเป็นใบปีบนะคะ อือหือ
จุดนี่มาจากอะไร
อะไรคะ
จุดจุด
จุดๆมันมาจากใต้ใบอะค่ะเทนนินที่อยู่ใต้ใบเขาก็จะเป็นเล่นสีแบบนี้เลยนี่ นี่ค่ะสีเกิดจากธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาอันนี้เป็นใบลำไยนะ ก็ใบสักใบสักก็สำหรับโทนมืดไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหเลิศ ชนะเลิศเพกานะคะเพกาใบใหญ่นะคะอันนี้หูกระจงทำเป็นผีเสื้อโอ้โหยังโชคดีที่ยังเป็นผีเสื้อให้เราอยู่นะคะ <laughs> นี่ นี่ใบสักจิ๋วนะคะนี่ก็คือจะเป็นใบ ปีบนะคะ ปีบบางสูตรที่เป็น dark tone เขาก็จะออกฟอร์มใบสวยอีกอีกสูตรหนึ่งที่ธัญญาทำนะเขาจะเป็นมืดดำสนิทเลยไม่ไม่ได้ออกส้มแบบไม่ได้ออกสีแบบนี้นะคะก็ลุ้นโอ้โหเลิศใบนี้ก็สวยนะคะให้ฟอร์มใบที่สวยมากนะคะทีแรกธัญญาคิดว่าเขาจะมืดนะคะเนี่ยก็เลยไม่กล้าใส่เยอะเนาะแต่ปรากฏว่าสวยมากนะคะ สวยทุกสูตรเลยใบแปลกของเรา อันนี้ลองดูใบขี้เหล็กใบขี้เหล็กมืดนะใบขี้เหล็กเขามีความขมอันนี้มีเทนนินสูงสังเกตด้วยได้ว่าใบไม้ชนิดไหนที่มีเทนนินสูงมีความขมเยอะๆเนี่ยเขาก็จะออกโทนมืดแต่มืดได้สวยนะคะ เนี่ยค่ะนี้แคนานี่ใบลำไยนะคะอันนี้ส้มสุก อันนี้ใบอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นใบแคนาอ๋อแคนาธัญญาสลับสลับกันอันนี้อันนี้อันนี้หลังใบอันนี้หน้าใบก็ก็จะให้สีต่างกันนะคะระหว่างหน้าใบกับหลังใบนะกิ่งไม้กิ่งเดียวกันนะคะแคนาแต่ว่าธัญญาทดลองสลับหน้าใบหลังใบนะคะ ก็จะให้ฟอร์มที่โอ้โหสวยมากนะคะนี่แล้วก็อันนี้เป็นใบขี้เหล็กอันนี้ก็จะเป็นใบหูกระจงหูกระจงนี้สำหรับสูตร dark tone นี่คือเขาคือนางเอกนะชนะเลิศเขาจะสวยมากนะคะผืนนี้เนาะอ่ะต่อไปเรามาเปิดดูงานด้านหลังกันนะคะนี่ด้านหน้าก็สวยคลาสสิกนะคะ โอ้โหหลุดออกมาแล้ว <laughs> ใบลำไย ด้านหลังธัญญาจะใช้ใบไม้ไม่เยอะนะ ก็คือจะใช้ใบลำไย ใบเพกา แล้วก็ใบหูกระจง ใบแคนาแค่นั้นนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นใบลำไยนะคะ นี่เพกา นี่เพกาสวยนะ นี่ใบลำไยจะมืดนิดนึงนะคะ แต่บางสูตรเขาจะออกเทานะ แต่สูตรนี้ก็จะออกโทนมืดนะคะ นี่ค่ะ สำหรับ dark tone นี่เป็นอะไรที่แบบว่าควบคุมยากมากนะ <laughs> บางใบใบไม้บางชนิดจะมืดไหม้ดำไปเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเราเราคัดสรรได้ลองแล้วนะ แต่ลำไยนี่มาแปลก ปกตินี่จะเป็นเทา แต่รอบนี้เป็นดำ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าแห้งเขาจะโดดออกมานะ ลายก็จะโดดออกมานะ สวยงามคลาสสิกมากนะคะ ชนะเลิศอีกแล้วผืนนี้นะคะ